สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ามาได้อจ้ะเด้อหวังชูเมซามี <laughs> ฟองซีมาพี่น้องจากสีมาบ่มาดอกกินบ่เป็นดอกมาเอิ้นไปสละ ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง ตีนไก่ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆเหมือนกันผีผักมาเป็นสวนจ้ะ สวนน้อยๆสองอย่างอืม กะหล่ำปีซอยกับสะระแหน่งามๆมาได้อจ้ะเด้อ แซ่บๆเหมือนกันไปลงมือ เพราะว่าสิฟ้าวกินสิฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเข้างานบ่ายเนาะค่ะเนาะก็ได้เฮ็ดคลิปจากข้าวหนึ่งมาเด้อแซ่บๆกันเด้อ น้ำยาตีนไก่ น้ำยาตีนไก่ก็คือว่า น้ำยาปลาเฮ็ดไว้พี่น้อง มันหลายก็เฮ็ดใส่ของแข็งไว้ยันเขาก็มาปรุง แล้วก็ ตีนไก่เขาก็ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้คือเก่าพี่น้องแช่แข็งเขาออกมาใส่กันได้แซ่บคือเก่า อืมอยู่เมืองนอกต้องใช้ชีวิตแบบนี้พี่น้องจ้า ประหยัดเวลาด้วย มาเด้อเอาใส่ลงไป ถาดหนึ่ง สามหัวได้พี่น้อง สามหัวจ้ะ ปุ่มสแลกับงามๆหูดใส่มันโหลดพี่น้องเอ้ย มาเด้อเว่าหลายใหญ่ห่าง <laughs> งานกะลายเฝ้ากินเฝ้าไป งานก็เยอะพี่น้องเอ้ย ทำงานมาหกมือรวดแล้วพี่น้องจ้ะกินไปคุยไปคือเก่าผู้ใดได้ไปเบิ่งงานไล่สดก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะว่ายายศิริพร ว่าว่าเรื่องเฮ็ดงานเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะการที่จะลาออกพวกเจ้าเบิ่งบ่ทันก็ไปฟังย้อนหลังเอาเด้อจ้ะเด้อ ข้านเว้าดู ทำให้ดูแล้ว คลิปไล่สดเด้อค่ะเด้อ ก่อนหน้านี้ อืมนั่นล่ะชีวิตเมืองนอกบุ้ยได้ถาดหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> หิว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  มาเด้อมาเด้อ กะละมังหนึ่ง ถาดกะละมังหนึ่งพี่น้องจ้า เอาสวยมาที่ไหน เฝ้ากินเฝ้าไปชีวิต ทุกเวลามีค่าไปแซ่บๆลุย <laughs> อืม อืม แซ่บปวดผู อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บคือเก่าทำกินเองทำเองกินเองนักเลงพอ อืม บ่มีลูกชิ้นปลาพี่น้องมันเบิดบ่มีเวลาไปซื้อ บ่มีเวลาไปซื้อจ้ะ อืม กินตามที่มี อืม กินไก่พี่น้อง กินไก่เปรี้ยวๆเลย อืม เปดีดี กินไปคุยไปก็พี่น้อง อืม จับ อืม งานหลายพี่น้องเลย อาทิตย์นี้ให้งานหกมื้อเลี้ยงกันอีกละ หยุดแต่วันจันทร์ที่ผ่านมามื้อเดียว ทำงานเก็บสะสมวันหยุด ตอนช่วงช่วงโรงแรมปิดพี่น้องจ้า ช่วงเดือนธันวามกรา โรงแรมปิดยายศิริพรที่กลับบ้านได้จ้ะเด้อ กลับบ้าน จะเริ่มทำบ้านน้อยแล้วจ้ะ เฮ็ดทีละน้อยพี่น้องจ้า เอาทีละขั้นตอนค่อยเป็นค่อยไปได้จ้ะเด้อ อืม อืม ครับ สุดยอดเลย อืม เอาล่ะพี่น้อง ทำนี่เลยจะเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจนจบไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายฝ้าวกินฝ้าวไปทำงานให้เขา <laughs> ไปแล้ว สู้ๆค่ะ